สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะคิดจะพาเพื่อนๆเปลี่ยนยางตู้เย็นค่ะยางตู้เย็นอันเก่ามันแบบมันปิดแล้วมันไม่สนิทอ่ะเนี่ยมันไม่สนิทแบบเนี้ยเห็นไหม มันไม่ติดแบบเนี้ยมันปิดปิดแล้วมันก็อาอยู่เงี้ย อาอยู่เงี้ยเราต้อง <laughs> ก็เลยต้องเอาถังข้าวสารอะมาตั้งกั้นกั้นไว้อย่างเงี้ยไม่ให้มันอ้า แล้วตอนนี้ ก็มาดูว่าอ๋อลูกยางมันไม่ดีแล้วลูกยางเสีย ก็เลยเข้าไปดูใน YouTube ว่าการเปลี่ยนลูกยางอ่ะเปลี่ยนยังไง ลูกสาวก็เลยสั่งลูกยางมา ยางรุ่นเนี้ย สั่งมาหนึ่งเส้นเนี่ยห้าร้อยบาท แล้วก็ดูวิธีการติด วิธีการติดก็คือ พอซื้อลูกยางมาแล้วใช่ไหม เราก็จะมาเปลี่ยน เราก็ชักชักปลั๊กก่อนนะ ชักปลั๊กตู้เย็นก่อน ชักปลั๊กออกก่อนพอชักปลั๊กเสร็จแล้ว เราก็ถอด ถอดลูกยางเก่าออกเนี่ย แกะออกมาเลยมันแกะได้ แกะออกมาเลย แล้วก็เอาลูกยางใหม่ใส่ ใส่ตามตามลูกยางเก่าที่เราแถวถอดนั่นแหละใส่แล้วก็กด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 ไปให้เข้าล็อก กดกดรอบเลย สี่ด้าน พอเข้าล็อกแล้ว เราก็ต้มน้ำร้อนอ่ะเดือดๆนะ เดือดๆเลยเลย แล้วก็ราดลงไปบนเนี้ย ราดลงไปบนขอบยางเนี่ย ราดลงไป ราดลงไป เนี่ยราดลงไป ราดข้างบนนี่แหละเดี๋ยวแล้วมันก็ไหลลงไปเองข้างล่างอ่ะไม่ต้องไปสนใจข้างๆอ่ะเนี่ยราดข้างบนเนี่ยแล้วมันก็มันก็ไหลไปข้างๆเอง ราดลงไปแล้วต่อจากนั้น พอราดลงไปแล้วเราก็ปิดตู้เย็น ปิดตู้เย็นแล้วก็เอาเทปเทปใสอ่ะ มา มามาซีลไว้ ซีลไว้เนี่ยซีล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 จนถึงข้างล่างเลย ซีลไว้ประมาณสามชั่วโมง สามชั่วโมงแล้วก็มาแกะซีลออกแกะซีลออกแล้วก็มาเปิดตู้เย็นดู อ๋ออ๋อแล้วก็พอพอซีลเสร็จแล้วอ่ะ ก็เสียบปลั๊กได้เลย แล้วต่อจากนั้น พอครบสามชั่วโมงแล้วอ่ะ จะสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะไรก็ได้ยาวเลยก็ได้ ตอนนี้เคลียร์ไว้สามชั่วโมงแล้วก็มาเปิดเอาซีลออกแล้วก็มาเปิดดูแต่เสียบปลั๊กแล้วนะ แล้วก็มาเปิดดูแล้วก็ปิด อ่ะตู้เย็นปิดสนิทเลย จ้ะจากที่ว่าอันเก่าอ่ะเวลาปิดอ่ะมันไม่มันไม่ปิดสนิทมันอ้าอย่างเงี้ย อ้าอย่างเงี้ยแล้วน้ำในตู้เย็นน่ะมันก็ไหลเต็มตู้เย็นไปหมดเลย เนี่ยจนต้องเอาถังข้าวสารเนี่ย แต่กั้นไว้เงี้ยไม่ให้มันเปิด นี่ตอนนี้เปลี่ยนลูกยางเรียบร้อยแล้ว นี่ เปลี่ยนลูกยางเรียบร้อยแล้วเนี่ย ยางใหม่ ยางใหม่เลย เนี่ย เปลี่ยนเองซื้อมาเส้นละห้าร้อย ลูกสาวสั่งมาทางออนไลน์ นี่ สนิทเลยค่ะ นี่ โอ้โห แค่ง่ายๆแค่นี้อ่ะ <laughs> ง่ายๆแค่นี้ค่ะ วันนี้เคียก็พาเพื่อนๆมาชมการเปลี่ยนลูกยางตู้เย็นค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย